ไม่ไม่
สามารถ
เร็วหั่นเป็นยังไง
ไม่ไม่ไม่ดิ หั่นครึ่งก่อนก็ได้
ไม่ไม่
ถามทำไมเนี่ย เดี๋ยวตั้งหม้อให้แล้วกันหม้ออยู่ไหนนะ เออครับจำตำแหน่งไม่ได้ ไหนวะ อยู่ตรงไหนนะ ไม่ใช่ หลบดิ
จะหาอะไรเหรอ
หาหม้อ มาได้แล้ว มันใช้ได้จริงๆเหรอ อีกแล้ว อร่อยปะ
อันนี้เป็นมันเป็น หมูยอโบราณนะใช่ไหมเป็นรสโบราณนะ
พูดข้อดีพูดข้อดีเขาหน่อยเลย
รสชาติดีโอ้ยกินไปคำแรกนะ
บอกเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หมู เอาใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แป้งเหรอครับ
ครับ
เอา
ไม่แป้งเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ นอกนั้นก็คือพริกไทยครับ
ไม่ได้
<laughs> หมูนะครับ ซึ่งสองขอนแก่นเนี่ยจะมี อยู่สามรสชาติใช่ไหมเรียกว่ารสชาติใช่ไหม
ใช่ อันนี้จะเป็น
อันนี้สูตรโบราณ
หมูยอโบราณนะครับผมจริงเราก็ไม่ได้ช่ำชองเรื่องนี้เท่าไหร่หรอกแต่ว่า
ในฐานะที่
เราเป็นตัวแทนชาวหมูยอ
เรายืมชื่อหมูยอมาใช้นะครับ
เข้ามาแล้ว
เราก็ต้องมีความรู้ด้านหมูยอนิดนึงนะครับวันนี้
ใจคอคุณยังไม่เตรียมอะไรเลยผมเตรียมเอง นู่นพูดเลย
อันนี้นะครับคือรส เอ้ย original ผสมไก่ อ๋อตัวนี้นะครับจะเป็นหมูยอโบราณนะครับกลิ่นก็จะ ได้รับกลิ่นจากใบตองนะครับเหมือนหมูยอโบราณที่เขาใส่ใบตองห่อใบตองแต่ว่าอันเนี้ยไม่ต้องห่อ แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของ ใบตองอยู่นะครับผม เฮ้ยเราจะใส่อันนี้ผสมไปด้วย
เป็นการ mix เหรอผสม
ใช่อันนี้เป็น original ของ